ใช้คีย์การ์ดลงเข้ามาเจอกับฉันในหน้ารอ ฉันกับแกจะต้องมา battle กันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
เมียฉันอยู่ไหน
ไม่ต้องถามหาเมียแก เมียแกจะไม่ได้อยู่กับแก แกจะไม่เห็นเมียแกอีก และน้องสาวฉันก็จะไม่มีวันหนีไปกับแกในหน้ารอ แกมันไอ้สารเลวชาติชั่ว ฉันจะจัดการแกด้วยการ battle แรปเปอร์แข่งกัน แกกับฉันมา เจอกัน
นะครับสวัสดีครับทุกคนพบกับ Resident Evil เจ็ด กับผม Brownie Boy ใน part ที่ เจ็ด อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะไปทำการ battle กับไอ้เจ้าลูคัส ไอ้เกรียน นะคนเราก็เอาปืนมาไว้ แล้วก็เอาปืนไม้ใส่เข้าไปนะเราก็จะได้ ลูกซอง ธรรมชเย ชิตังเมโป้งโป้งโรยมาแล้วนะครับ โอเค เฮ้ยเราต้องไปจัดการกับมัน ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เมียข้าใครอย่าแตะ เห็นอย่างนี้ผมเป็นแรปเปอร์นะทุกคนนะ สวัสดีผมชื่ออีธานเป็นแรปเปอร์ชื่อดังมาจากไหนดีในนิทาน มีภรรยาสาวสวย ที่อิ่มหนำสำราญ แล้วก็เป็นไบโพล่ามาอย่างยาวนาน ผมจะไปทวยเออถุยผมจะไปช่วยเธอ ในบ้านไอ้ อะไรดีไอ้ ไอ้หน้ายาน แล้ว เอาปืนจักรยานเราเก็บไว้ โอ้ยแลบไปแค่นี้นะ <laughs> ไปเลยแล้วกันที่กระสุนที่เท่านะ กระสุนที่เท่าปลูกเสกแล้วก็ได้กระสุนเทพนะคุณนะนี่คือกระสุนเทพสิบนัด ยิงทีนี้ไส้แตกนะทุกคน โอเคเราเอาลูกซองธรรมสโยเก็บไปแล้วเนาะเอาลูกซอง อันนี้ โอเคเก็บก่อน อืมกระสุนลิปสติกสีแดงไว้ข้างบนนะเราเรียงของเพื่อความสวยงามก่อนนะ โอเค วันนี้ไปด้วยนี่ไหม ปืนลูกซองยักษ์ โอเคคนเราว่าผมว่าเอาเรามาเล่นเทปกันไหม มาดูกันว่าเทปมีอะไร มาดูกันว่าเทปมีอะไรในเทปมี มีเทปมีมีมีเทปไหม มาแล้วทุกคนนี่ไง Happy Birthday Experiment แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ฮ่าฮ่า โอเค Happy Birthday สักอย่างนะคุณนะ
โย่ไงเพื่อนฉันจะพาไปเฉือนอย่าทำหน้าเฟื่อนเหมือนเขื่อนปวกเปียกใครหิวก็ฉันข้าวใครห้าวก็ฉันตีนฮิฮิพี่กดหลับแป๊บหนึ่งนะจ้าคนดีเข้ามาข้างในพี่จะพาไปให้ดูผี ผีพี่ผีพี่ผีผีเข้ามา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 เร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันจะลากนายเข้าไปเองเราจะไปแรปเปอร์ด้วยกันข้างในนายหนุ่มฮิฮิฮินายจะต้องเจอกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมของฉันฉันจะพานายไป battle battle แล้วก็ battle แล้วก็ battle นะ เราจะถ่ายทอดสดออกช่องช่องต่างๆมากมายนายไม่ต้องกลัวนายจะไม่ตายหรอกนะนายก็แค่พิการหรือไม่ก็แบบว่าไม่เหมือนเดิมนะฉันไปละโชคดีไอ้หนุ่มฮ่าฮ่า
เอาละครับเพื่อนทุกคน เราอยู่ข้างในแล้วเนาะคือว่าผมโดนจับมาคือว่าผมไม่ตายนะเขาบอกว่าให้ผมเล่นเกม Happy Birthday แล้วก็ เออมีผีด้วยอ่ะ เออไม่ใช่นี่คือตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาโจ๊กเกอร์ เอ้ยหน้าตาไม่น่ารักเชียวเลยทุกคน ฮะฮะฮะเราไม่ได้เทียนด้วยนะ เรามีเทียนนี่คืออะไรโอ้โหไม่ราดเลยไม่อืดเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิอ่า แมงวันตอมหมดอะทำไมไม่กดชักโครกอะ โอเคเราออกจากประตูนี้ เอาไม่ได้ทุกคนเออ โอ้ยนี่ลูกโป่งฮะฮะสนุกจังอ่าเล่นไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยคืออะไรเนี่ย โอเคเราทำการ ล้มลุกคลุกคลานนะทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราเจอแล้วเค้กเค้กเค้กอยู่ตรงนี้เย้อ้าอ้าอ้า อ้าอะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนนี่ดูดิ
ต้อนรับสู่เกมที่ต้องเผชิญอย่าร้องงอแงอือยือโถทางเดินปักเทียนในเค้กและประตูจะเปิดถ้าไม่อยากโดนนายก็ต้องเป็นคนเปิดคิดให้ดีๆก่อนที่จะจะตาเลิดถ้าไม่เล่นเกมนายจะโดนชนะเปิดขอให้โชคดีหวังว่านายจะเกิดหรือระเบิดฮ่าฮ่า
โอ้ยโอ้ย แล้วอะไรของมันน่ะไอ้เวน ไอ้โรคจิต นายโรคจิตซาดิสวิปลาสแล้วก็ไม่ดีอ่ะ ทุกคนนะเราจะต้องจุดเทียนแต่ว่ามันเปียกน้ำหมดแล้วผมจะทำยังไงดีอ่ะ โอ้ยทำไงดีทุกคนนี่คืออะไรเนี่ยเตาแก๊สเหรอ อุ้ยติดด้วยฮะฮะเราจุดเทียนได้ไหมอ่ะ เทียนจุดเทียนนะทุกคน โอ้โหว้าวโอ้ได้เทียนด้วยอ่ะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราเอาเทียนไปทำไมอ่ะ เอาเทียนไป ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมจุดตรงนี้ได้ไหม เอาเทียนใส่เข้าไปเอาไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ยมีรูปคุณป้าด้วยเนอะ หรือว่าเอาเทียนมาเผาตรงนี้ โอ้มีคนแก่มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้นี่ไงใช้เทียนเผาเชือกโอ้โห แก่ก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรทุกคนฮะฮะโอ้ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งเราสนุกกันเถอะ ไหนๆก็จะไม่รอดแล้วนะทุกคนเนาะ โอเคเราระเบิดลูกโป่งเล่นสนุกจังเลยสนุกจังเลยฮะ โอเคโอเคนี่นี่สนุกจัง โอ้ยถ้าฉันหนีออกไปได้นะไอ้ไอ้เด็กเวรฉันจะจัดการนายนะ อืมแต่ฉันขอเล่นสนุกก่อนมาฮะ เย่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  เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เฮ้ยนี่คืออะไรทุกคน Happy เราจะต้อง เออใส่ password นะ ฮะ password ให้อะไรไม่รู้อันนี้อันนี้คืออะไรหรอ อะไรเนี่ย ลูกโป่งอัดแก๊สเหรอทุกคน คือว่าผมได้ลูกโป่งอัดแก๊สด้วยอ่ะ โอ้ยไงต่อ เตะลูกโป่งเล่นเนี่ยสนุกไหมไม่เอาเล่นละ ไม่ไม่เราอย่าไปตามเกมนะทุกคนนะเราอย่าไปตามเกมมัน เราต้องเล่นเกมของเราดิ โอเคนี่ไง อันนี้ใช่ไหมที่ใส่แก๊สอะเอาลูกโป่งใส่เข้าไปแล้วก็ โอ้ยว้าว เต็มหมดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืมถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือ โอ้ดิ้นกระเดวกระเดวทุกคนแบบนี้โคตรเจ็บเลยนะเนี่ยโห ไม่อยากคิดสภาพเลยนะเนี่ย ขอยาพาราสามเม็ดที โอ้ย ทำไมเองไม่หลบข้างกำแพงวะโอ้ยโง่ชะมัดโอเคทุกคน เรานี่ใส่เข้าไปเอาไม่ได้ มันไม่มีนิ้วเอาเทียนใส่ได้ไหม เอาเทียนใส่ไป ไม่ได้อีกโอ้ยทำไงอ่ะ อันนี้ไงนี่ไง อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงดีทุกคน ก็โอเคเรากดว้ายทำไมส้วมตันคนส้วมตันเอ๊ะอะไรเนี่ยเอ๊ะ โอ้ย โอ้ยอย่าอย่าหยิบอะอย่าหยิบอะไรที่มันไม่ใช่อึโอเคโอ้ยโชคดีไม่ใช่อึนะทุกคน เราได้กล้องที่ไม่มีอึมาแล้ว กล้องที่เลอะอึต่างหากฮ่าฮ่า แล้วทำไงได้บ้างเนี่ยดูดิโอ้โหกลิ่นมันลอยมาแล้วทุกคนนะ ทั้งกลิ่นทั้งสีลอยมาเต็มๆโอเค แล้วทำไงอะดูไม่ได้ทุกคนเอากล้องใส่ได้ไหม ไม่น่าจะได้เนาะ เอ๊ะหรือว่าเราจะต้อง เอ๊ะวิ่งลัดน้ำหรือเปล่าแล้วกล้องมาล้างใช่ไหม หรือยังไงลองดูไหม อะไหนทำไงต่อ นี่ไง ว้าว เราฉลาดมากเลยทุกคนเราฉลาดเราฉลาดเราฉลาดฮิฮิ นั่นนี่อะไรอ่ะ เว้ยไข่ได้ด้วยเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย ได้อะไรเนี่ย ได้ที่หมุนนะทุกคนนะ ที่หมุนที่มีน้ำไหลแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ มียมทูตด้วยล่ะ โอ้ตกใจเสียงน้ำฮ่าฮ่า โอเคนะ ทำไงต่อไม่รู้แล้ว ไงส่องอะไรได้มั่งเดี๋ยวนี้เราส่องดู ส่องให้รอบๆแล้วอาจจะเห็น นี่ไงทุกคนนี่นี่นี่อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย ผู้หญิงมัดมือ หญิงมัดมือดิ่งเด็ก หญิงดิ่งเด็กนะทุกคนนะ หญิงดิ่งเด็กหญิงดิ่งเด็กหญิงหญิงดิ่งเด็กหญิงดิ่งเด็ก หญิงดิ่งเด็ก หญิงนี่นี่เอ้ยเลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวหมุนหมุนปกติหมุนยังไงเนี่ยโอเค เดี๋ยวไม่ใช่นี้อันนี้มันต้นกล้าข้าวอันนี้ไงหญิง ดิ่งเด็ก หญิงดิ่งเด็ก หญิงเด็กหญิงปิงหลิงดิ่งเด็ก หญิงดิ่งเด็กโอเคทุกคนได้เร็วนะได้เร็วเย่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 ตบมือตบมือ เอออะไรนี้ เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาหุ่นฟางของคุณป้าไม่ใช่เหรอ เอามาทุกคนมาเรามาเผาหุ่นฟางกัน แล้วก็เผาบ้านหลังนี้ไปเลยนะทุกคนนะ ให้มันจบๆไปเลยเนาะ อะไรนี่ไม่ไม่ได้หรอนี่เผาเลยนี้ เผามันแล้วเราก็จะได้ อะไรเนี่ย คือ นิ้วมือ เก่าๆ ทุกคนเราได้นิ้วมือมาแล้วนะ เราจะเอานิ้วมือไปเผาต่อดีไหม เอาเทียนจุดเทียนกัน จุดเทียนเพื่อความสว่าง จุดเทียนเพื่อสว่างสวัยมีของไหม เฮ้ยทุกคนเรานิ้วใส่ให้ไอหุ่นโจ๊กเกอร์เด็กเวรนี่ก่อน โอเคแล้วก็นี่หมุนใช่ไหม โอ้ ตุ๊กตาไข่ล้าน ก็เจ๋งเลยทุกคนดูดิ ว้าว มันทำอะไรของมันนะมันเหมือนมันเขียนอะไรสักอย่างหรือเปล่านะส่องดู ไม่มีของโอเคเราเอาอันนี้ใส่ไหมนี่ตรงนี้ไง แล้วก็หมุนเนี่ยทุกคนเออหมุนหมุนหมุน สนุกจังเลยสนุกว้ายว้ายโอ้ ว้ายโอ้ ว้าย อ่าอะไรเนี่ยฮะว้ายโอ้ยอาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย loser เหรอ loser แปลว่าเออยอดนักรบผู้แข็งแกร่งนะทุกคนนะ เออ loser แปลว่ายอดนักรบผู้แข็งแกร่งนั่นเอง โอ้ยตีนเตะทีหนึ่งได้ไหมหุ่นเวน โอ้ยมันไส้เห็นหน้าก็มีเห็นหน้าแล้วกินข้าวแม่ลงแล้ว ทุกคนนะเราได้แล้วนะ อะไรนะ loser ที่แปลว่ายอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะทุกคนนะ โอเคเราก็จะเข้าไปใน บ้านที่มีลูกโป่งให้เราจุดเทียนเล่นนะเออ นี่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 ไง ยอดไหนยอดนักรบผู้ ยิ่ง ใหญ่เอได้แล้วทุกคน loser ยอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่นี่ไง ฉันจะเข้าไปข้างในแล้วนะ ฉันเจอกับอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วจะให้ฉันเปิดทำ เพื่อ จุดดู นี่ไงมีของไหมอะ เอ้าไอ้เวน ไม่ให้เราจุดทำไมอะ มีอะไรอะ เอ้าเอางง เอ้าอ๋ออ๋อ โทษทีโทษทีเมื่อกี้ด่านายไปแล้วนะ คืออะไรอะ เฮ้ยเอามาทำไมเอามาทำไมฉันไม่รู้เหมือนกัน เอามาทำไมเอามาทำไม อ่าดาบเฉย เอานี่ไง อ๋อวาล์วน้ำนั่นเองทุกคนแล้วหมุนหมุนหมุนกันนะอึบชึบ อึบชึบ อึบชึบ ฮะเออได้แล้วทุกคนนะฮะ อ๋อทีนี้น้ำก็ไม่ไม่ไหลแล้ว เราก็จะไป อะไรนะจุดเทียนไหม จุดเทียนสว่างไสว จุดเทียนไปข้างหน้า จุดเทียนแล้วไฟมันดับอย่างนี้ เราควรจุดดีไหม เฮ้ยทุกคน เออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ไม่น่าจุดเลยไม่อยากจุดแล้วอ่าทำไงต่อนี่คืออะไรเนี่ย น้ำมันไหลเรื่อยๆนะทุกคนนะน้ำอะไรไม่รู้ โอเคต้องปักนะ เอาเลยโอเค Happy Happy birthday to you
ว้าวเจ้าชีโอ้ โหยไอ้ไอ้เด็กเวน แกทำให้ฉันว้ายโอ้เชีย
ว้ายทุกคน เออ เออไม่น่าจะรอดแล้วครู หมุนหมุนว้าวแล้วหมุนว้าวหมุนว้าวหมุนว้าวดิ หมุนว้าวว้าวหมุนว้าวแล้วหมุนว้าวว้าวหมุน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 ว้าวดิ โอ้ยทุกคน ลาก่อนนะทุกคน ลาก่อนตากล้อง ขอให้คุณ ไปสู่สุคติ พวกเราทุกคนจะคิดถึงคุณ ตากล้อง ซิกมิกซิก
โอ้โอ้เย้เย้ฮ่าฮ่า ฮิฮิ สุขสันต์วันเกิดนายเวนฮิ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 
แล้วก็ทุกคนเราก็ได้ เห็น คลิปของบักลูคัสที่มันทำกับ ตากล้องวงซิกมิกซิกแล้วนะครับ โอเคสิ่งที่คุณทำ เราจะสานต่อคุณเองนะคุณตากล้อง เชื่อใจผมได้เลยผมจะล้างแค้นให้คุณเอง ไอ้เวนลูคัสมันจะต้องโดนลูกซองแฝดนรกเรายิงกระบอมกระบาลกระบงกระเดงกระจงกระเจงเละเทะตุ้มเป๊ะไม่เหลืออะไรสักอย่างเราจะจัดการมันด้วยความเร็วแสง และจะไม่ให้มัน ได้แรปเปอร์ที่ไหนอีก <laughs> ฉันจะเอาปืนมายิงกระบาลแกแกรอฉันได้เลยนะไอ้ลูคัสฉันจะไปหาแกเดี๋ยวนี้ครับพี่ฉันขอเก็บของก่อนนะไอ้นี่ และฉันก็จะเอาเทปไปฝากแก ใครห่วงเก็บ <laughs> เละโคตรกากเลยทุกคนนะ <laughs> โอเคอะไรดีเก็บ เราควรเก็บไหม ไม่อยาก ไม่นะผมว่าผมอยากได้แบบ จัดหนักจัดเต็มอะลูกซองลูกซองยากเรา ยิงกระบาลมันเนี่ย ฮะอันนี้ใช่เปล่าเนี่ยที่เป็นสมบัติวันพีช กระสุนเทพทุกคนโอ้โหของดีนี่หว่า เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะ โอ้ยเหรียญนกเรามีน้อยอยู่เลยอ่ะอืมอีกนิดเดียวจะได้แล้ว เราจะได้ปืนสุดยอดนะทุกคนนะไป เสียงอะไรว่าเวนว่าว้ายโชชิว้ายไอเขียดธนูเขียดธนูเวน โชชิอะไร ว้ายโอ้ยฉี่ตัวตัวนั้นมีไหนมีไหนมีไหน โอ้ โอ้เรียบร้อยยังว้าไม่โดนไม่โดนโอ้ยยาย โอ้ เขียดธนูเขียดธนูเขียดธนูเวนเขียดธนูเวน ตายหรือยัง โอเคโอ้ไม่โอ้ย โอ้ยแกทำให้ฉันดูแย่ โอเค เราหยิบสีเขียวทุยเราหยิบคีย์การ์ดสีฟ้าใส่เข้าไปเราก็จะเดินเข้าไปข้างใน ฉันมาที่นี่มาพร้อมกับใจจะพาภรรยาออกไปข้างนอกจะพาโซอี้ไปเป็นแดนเซอร์ จะพาโซอี้ไป อะไรเนี่ยไปได้แล้วเนอะโอ้โหอะไรเนี่ย จัดเคมีอะไรเนี่ยสีที่พื้นด้วยทุกคน เราเอานะ reload ลูกซองแฝดทั่วโลกเราก่อน โหอะไรเนี่ย Let's go เข้าไปข้างใน อืมจะว่าไปไอ้สีเรืองแสงนี่สวยมากเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยอยากอยากได้มาเขียนที่ห้องบ้างจัง นี่คืออะไรลองกดดูซิ มีอะไรไหม ทีวีจอลาย เฮ้ยไอ้เวนลูคัส แกแก ฉันจะเจียนแก นี่ทำหน้ารอดิโดนโดนเตะกันคอ โอ้โหทำหน้าดูมันทำหน้า
ได้หรือยังได้หรือยังโอ้โหโอ้ อีจานฮิฮิหน้ารอ อีจานหน้ารอ นี่นี่นายดูดูดูฉันมีอะไรนายดูนะนายดู นี่คืออะไร นี่คือ เด็กแท่งยังไงฮิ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  อยากได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากได้นายก็ต้องมาเล่นเกม battle กับฉันยังไงล่ะฮิฮิฮิ ถ้านายชนะฉันได้ก็น่าฉันก็อาจจะยกให้ก็ได้นะเจ้าเด็กแท่งเนี่ยแท่งเด็กว้าวดูนี่สิ มันน่ารักใช่ไหมล่ะเดี๋ยวดูดูดู ฉันมีอะไรให้นายดู นี่นะนี่คือมายากล นี่ก็คือนิ้วของฉันเองนี่ก็คือครีมของคุณพ่อแจ็ค แล้วก็จะทำแบบนี้นะ หนึ่งสองสามฮิฮิไม่เจ็บโอ้เจ็บ ไม่ไม่เจ็บไม่ เจ็บ เจ็บชิบหายเลยโอ้ยใครเอฟเอเวอรีนอีกเวนแกแกมายุ่งอะไรกับฉันเยี่ยวฉันจะแสดงให้ไอ้หล่อมันดูว่ามันฉันเด็กแต่ว่าฉันฉันครูอย่ามายุ่งกับฉันเอเวอรีนเด็กเวนอย่ามาหลอกฉันอีกฉันจะไปบวชเณรฉันคือลูคัสผู้ฉลาดและโคตรเจ๋งได้โคโดดเตะจนทะร้องเอ๋งเอ๋งเพราะว่าฉันนั้นโคตรเจ๋งเลยโยโย่ ไออีธาน เอ๊ะฉันไล่ยายได้ปนีเด็กเวรมาละนายกับฉัน เราต้องมาไป battle กันนะ ตะกี้ก็เป็นแค่การแสดงให้นายเห็นว่าฉันนั้นมันเจ๋งแค่ไหน ถ้านายอยากจะได้เด็กเท่งแล้วก็ได้เมียนาย นายก็ต้องมาเล่นเกมกับฉันที่บ้านของฉัน ฉันรอนายอยู่นะ อีธานเรามาสนุกกันเถอะ <laughs> ฉันรอนายอยู่เข้ามา เข้ามา ถ้าอยากโดนส้นตีนก็เข้ามาเลยไอ้หน้ารอ หน้ารอ เออได้ยินไหมว่าหน้ารอเออสัญญาณไม่ค่อยดีเลยแค่นี้ก่อน
เฮ้ย โอ้ยไอ้เวนไอ้ไอ้เวนลูคัส แกทำให้ฉัน นี่ทุกคนไป ไอ้ลูคัสมันเชื้อเชิญเราให้ไปดวล battle กับมันนะครับ โอเคนี่ก็เป็นการแรประดับเด็กประถมของลูคัส <laughs> เห็นทุกคนโอ้ มันเหมือนมันทาสีใหม่เลยนะเนี่ย ไอ้หมอนี่มันลงทุนเว้ย โอเค เราก็ถือลูกซองแฝงนรกเข้าไปด้วยใจศรัทธา นะครับเพราะว่าเราจะได้อะไรเนี่ยสมุนไพรกันกรัน โอเคเข้าไปมันจะต้องมีอะไรบางอย่างนี่คืออะไรแดงๆเอ๊ะลองยิงดูไหมโอ้ยเชื่อมันเส้นด้วยโอ้ไม่ได้โอ้ อะไรเนี่ยยิงดูโอ้โห
ว่าบอกพี่ว่าวู้เซนดีนี่หว่าไอ้หน้ารอฮ่าฮ่ามาเข้ามาเข้ามา
ไอเวนลูคัส โหคนมันวางระเบิดไว้นะไอหมอเนี่ย โอเค โอ้ย เราเดินไม่ดีผมว่าเราโดนเฉียดแน่นอน โอ้ยยังไงอ๋อนี่นี่ไม่เส้นนะเส้นอะไรเนี่ยโอ้เรายิงยังไงอะ อ้าวชีพหายแล้วทุกคนเอาไงดี ยิงตรงนี้แล้วก็โดนใช่ไหมโดนไหม แล้วนั่งได้ไหมโอเค เราทำการนั่งไปแล้วก็ได้กระสุน ปืนพกปลุกเสกนะครับโอเคเรา reload แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดาก่อน โอ้ยไปดีกว่าเอ้โอ้โหดูดิ โอ้โอ้โห <laughs> ไอหมอนี่มันเลวจริงๆแต่ฉันตาไวกว่าแกเยอะลูคัสฉันมันระดับมือโปรบอกไว้ก่อน โอเคแล้วไงเนี่ยมีมีอะไรโผล่ๆเนี่ยเรายิงไหม ยิงดู ยิงดู ยิง ดีไหมดีไหมยิงดู โอเค
ไม่ธรรมดานี่ไหวแน่รอฮ่าฮ่าเข้ามาเข้ามาเราอยู่
เอ้ยนี่บ้านแกดิ เฮ้ยเดี๋ยวโดนเอ้ยนี่ไงทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นในรูปใช่ไหมนี่ไงมีของด้วยอะไรอะ Repair Kit โอ้รถบังคับ รถบังคับซ่อมปืนได้ของเราเองทุกคน ว้าว มันมีปืนอะนะปืนพกหนึ่งกระบอกใช่ไหมที่มันพังแล้วอะ เราก็ไปเอามาแล้วก็ซ่อมแล้วก็ใช้ เฮ้ยต้องเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแน่เลยทุกคนโอเค มีของไหมจ้ามีของไหมขอหน่อย เสียดายทุกคนนะมันไม่มีระเบิดเนาะ ถ้ามีระเบิดนี่โอ้โหมันแน่นอนนะเกมนี้ โอ้นี่เออนี่นี่อ๋ออ้าว อ้าวโอเค กระสุนลูกซองปลุกเสกนะครับ โอเคไม่มีอะไรละเช็คก่อน มีของไหม เหรียญนกอะขอเหรียญนกได้ไหมอะ ฉันอยากจะได้เหรียญนกอะอ๋อไม่มีให้สักอันเลยหรอ โอ้ยไม่ใจร้ายอย่างนี้อะ อืมเข้าไปด้วยใจศรัทธาโอ้โหโอ้โหเต็มเลยอะ นี่มีไหมเข้าไปได้ไหมตรงนี้ ตรงนี้คือทางตัน ไอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โห ขี้ปะติ๋วนะดูคัส โอ้โห ดูมันทำ
ว้าวฉันน่าประทับใจจริงยี่ห้า
อืมนี่ไงง่ายๆ ของหมูหมูไม่จะเด็กป สามก็ทำได้ รหัสอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
I know.
รหัสก็คือ
Fucking password, right?
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่ใช่ไม่ใช่
Mm, why don't you try zero eight one four?
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกหักว้าไม่ ไม่ไม่สี่ห้าหกจิ้งจกเจ้าไส้ฮ่าฮ่าแมง
No, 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 no. zero six
เชอรี่จักรจี้หัวใจตก
two one.
บันไดห
No, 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 it's zero five one four.
ัวใจ จิ้มขี้ไงโง่ฮ่า ฮ่าใส่เองใส่
Oh, come on.
เลยใส่เลย
Take a chance. You never know.
เดาเอาเดาเอาเพื่อถูก
แล้วก็คุณเราจะใส่เลขศูนย์ห้าสี่สี่ คือเลขนำโชคของเรานั่นเอง
Tock,
ติ๊กตัก
tock,
ติ๊กตักฮ่าฮ่าติ๊กตักฮ่าฮ่า
tock, tock.
อะไรเนี่ยโอ้ มันมีเหล็กมีเหล็กอยู่ด้านขวามือใช่ไหมอ่ะ <laughs> แกมันอ่อนหัดไอ้ลูคัสฉันน่ะหน้าตาดีหูตาไว น้อง
I need to find the password.
อ่าทุกคนเราไม่มี password แล้วทำไงอ่ะ ยิงได้ไหมยิงทิ้งไป ต้องไปตามหา password ใช่ไหมอ่ะ แล้วจะไปตามหาที่ไหนล่ะครับ โอเค เอาของมาเก็บกันนะทุกคนนะ เก็บอะไรที่เราไม่ได้ใช้นี่ไงแค่ถุงต้มใส่ไป สมุนไพรกันการเอาไปไหม เก็บไว้ดีกว่านี่เอา repair kit ออกไป โอเค ตามหาพาสอ่านี่ไงทางลงทางลับ มันมีทางลับให้เราเดินมามันมีทางลับให้เรามาจะฟาร์ม เราจะฟาร์มเอาของจากกล่องสองกล่องแล้วได้อะไร เราได้อะไรได้อะไรได้อะไร เราจะใส่น้ำยาดูฮ่าฮ่า ได้เยอะอ๋ออ๋ออ๋อไม่น่ายิงเลยกู <laughs> โอ้ยก็เห็นอยู่ว่ามันไม่มีของนะโอ้ไม่น่าเชื่อมันจะ มีระเบิดนะทุกคนได้กระสุนลูกซองปลุกเสก ผมก็คิดว่าเราจะโดนหนอนซะอีกโอ้ยดูคัสไอเวน โอเคนี่มีของ ได้โอ้ยแก้ถุงต้มนะทุกคนนะ เอาไว้ต้มมาม่านั่นเอง อ้าวที่เดียวกันนี่หว่า โอเคไปกันเถอะทุกคนโอ้ยไม่มีอะไรจริงอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยมาดูก่อนเอาของมาเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มกันใหม่นะครับ เก็บแก๊สหุงต้มเก็บสมุนไพรกันก่อนเก็บ น้ำเหลืองเจ็ดปลาช้านะคุณนะเก็บนี่ด้วย เก็บให้หมด ไปกันเถอะ หวังว่าลูคัสแกจะไม่ขี้เหนียวนะ ฉันต้องการ เอ่อต้องการหลายอย่างฉันต้องการสามสิบห้าดีกรีนะฉันต้องการอ่าลิปสติกสีแดงเอ๊ะเส้นอะไรเนี่ยเห็นแวบๆโอ้ ฉันน่ะนะตาเหี่ยวนะ ตาฉันน่ะว่องไวดึอุ้ยอุ้ยโอ้ว้ายอ๋อโอ้ชีอ่ะ โอ้ยว้ายว้ายไอเขียตนูเขียตนูว้ายเขียตนูมาเขียตนูเวนเอาเขียตนูโอ้ระเบิดเต็มเลยระเบิดว้าย ตายซะไอเขียตนูเวน โอ้ทุกคนดูดิ โอ้ยเขียตนูไม่ตายโอ้โห โอเคเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหเต็มหน้ากูเลยนะฮะบักลูคัสเวนโอ้โหทำไงเนี่ย โอ้ยนี่นั่นสิโอ้โหนี่ก็มี โอเคทำไงวะเนี่ยโอเคโอเคหมอบคานไป หมอบคานไปเรายิงตรงนี้ได้ไหมว้าอู้ทุกคนอ่า โอ้ยทุกคนช่วยด้วย อ่า อ่าลูคัสเวน มันมีสองเส้นไม่ใช่เหรอทำไมระเบิดสามรอบอ่ะ ไอ้ขี้โกง เอาละครับทุกคนนะผมขออนุญาตตัดจบ part เจ็ดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน Resident Evil เจ็ด จักรวาลที่ เจ็ดสิบหก กับผม Brownie Boy ใน part ถัดไปนะครับใครชอบก็ช่วยกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Thank you Thank you Thank you คุณผู้ชม Come back come back come back to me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  คุณผู้ชม